สภาพท้องถิ่นของภาคอีสานหรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย สมัยห้าสิบกว่าปีล่วงมาแล้ว การคมนาคมส่วนไหนก็ยังไม่สะดวกถนนหนทางในระหว่างจังหวัดกับอำเภอก็ยังเป็นทางเกวียนอยู่เป็นส่วนมาก การจับจ่ายซื้ออาหารหรือว่าจ่ายตลาดก็มักจะมีแต่ตอนเช้าๆไปจนกระทั่งถึงเวลาสักแปดโมงเช้านี่ ตลาดก็แทบจะไม่มีอะไรขายกันแล้ว การทำมาหาเลี้ยงชีพก็มีการทำนาเพื่อขายข้าวเป็นอาชีพหลัก การหาปลาหากุ้งกบแย้กิ้งก่าแล้วก็สัตว์ป่าอื่นๆนี่เป็นอาชีพรอง สำหรับอาหารมื้อเย็นใครหาปลากุ้งกบแย้กิ้งก่าไข่มดแดงลูกอ๊อด ได้แล้วก็จะทำเป็นกองหรือว่ามัดเป็นพวง ใส่ถาดหรือว่ากระด้งกระจาดเดินเร่ขายไปตามหมู่บ้าน สมัยก่อนนี้เขายังไม่นิยมกั้นรั้วแล้วก็ทำเป็นซอยให้เป็นสัดเป็นส่วนแต่ประการใด ซึ่งก็อาจจะต้องเดินลัดเลี้ยวไปตามซอยตามบ้านถึงแทบทุกหลังคาเรือน ถ้าหากเป็นญาติที่ใกล้ชิดสนิทกันก็แบ่งปันกันพอเพื่อให้ได้เป็นอาหารสำหรับมื้อเย็นอันเป็นประเพณีสืบเนื่องนานมา ในท้องถิ่นที่จะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะครับเป็นหมู่บ้านในตำบลแห่งหนึ่งในเขตอำเภอยโสธร สมัยที่ยังไม่ได้รับตั้งเป็นจังหวัด ตอนนั้นก็ขึ้นตรงต่อจังหวัดอุบลราชธานี มีครอบครัวหนึ่งซึ่งมีอาชีพรองจากการทำนาก็คือการหากบหาแย้มาขาย สามีชื่อนายกองภรรยาชื่อนางน้ำผึ้ง เมื่อนายกองหากบมาได้ก็จะทำการหักขา หักทั้งขาอุ้งใหญ่แล้วก็ขาเล็กคือแข้งกบเนี่ย ถ้าไม่มีตะข้องแกก็จะเอาเถาวัลย์ผูกมัดเอวกบเป็นพวงติดกันยาวยาตัวที่อยู่ข้างล่างเป็นตัวสุดท้ายก็จะตายก่อนอย่างน่าเวทนากว่าที่นายกองจะหิ้วกลับถึงบ้าน ส่วนนางน้ำผึ้งผู้ภรรยาเมื่อสามีนำกบมาถึงบ้านแล้วแกก็จะรีบจัดแจงเอากบทั้งหลายมาแบ่งมัดเป็นพวงโดยมัดที่เอวกบนั่นแหละพวงหนึ่งก็สองตัวสามตัว ตัวโตหน่อยก็มัดตัวเดียวคือมัดที่เอวตัวเดียวซึ่งราคาขายก็พวงละสามสตังค์ถึงห้าสตังค์สมัยนั้นนะ ออกเดินเร่ขายตามหมู่บ้านเดี๋ยวเดียวก็หมด ครอบครัวนายกองประกอบอาชีพอย่างนี้จนเป็นอาจิน เวลาล่วงเลยมานานพอสมควรจนกระทั่งครอบครัวนายกองมีลูกด้วยกันกับนางน้ำผึ้งสามสี่คน ลูกคนเล็กๆไม่มีอะไรจะให้เล่นแกก็ใช้เชือกมัดเอวกบให้ลูกลากเล่นตามลานบ้านเป็นที่น่าเวทนายิ่งนัก กาลเวลาที่เนิ่นนานมาจนอายุของนายกองและนางน้ำผึ้งย่างเข้าวัยห้าสิบปี นางน้ำผึ้งผู้เป็นภรรยาก็เริ่มป่วยเป็นเหน็บชาที่ขาข้างหนึ่งจะรักษาเท่าไหร่ก็ไม่หาย ต่อมาอีกไม่นานนักก็มีอาการเป็นเหน็บชาขึ้นที่ขาอีกข้างหนึ่ง ทีนี้ไม่สามารถจะเดินไปไหนมาไหนได้เลยอยู่แต่บนบ้านต้องใช้มือพยุงตัวกระเถิบไปกระเถิบมา นายกองผู้สามีก็เป็นผู้ทำมาหาเลี้ยงครอบครัวคนเดียว แล้วก็ยังคงทำต่อสัตว์สี่เท้าอยู่ต่อไปโดยไม่หยุดยั้ง โดยให้ลูกๆไปขายแทน ซึ่งนอกจากกบที่ทำมัดเป็นพวงแล้วกิ้งก่าแย้ก็จับมัดเป็นพวงพวงคือมัดที่เอวติดกันแล้วก็ให้ลูกๆออกเดินเร่ขายต่อไป นางน้ำผึ้งป่วยเป็นอัมพาตที่ขาสองข้างอยู่ได้ประมาณสามปีก็ถึงแก่ความตาย ผลกรรมอันนี้จะทำให้นายกองผู้สามี รู้สำนึกแต่ประการใดก็ไม่ ยังคงดำรงอาชีพเดิมอยู่อย่างเหนียวแน่นตลอดมา หลังจากที่ภรรยาของนายกองได้ถึงแก่กรรมไปแล้วกี่ปีจำไม่ได้นายกองก็เริ่มป่วยทำนองเดียวกันกับนางน้ำผึ้งผู้ภรรยา โดยเริ่มจากมีอาการชาที่ขาจนกระทั่งนานๆเข้าก็เป็นอัมพาตไปไม่สามารถที่จะเดินออกไปหากบหาแย้หากิ้งก่ามาขายได้อีก ก็เป็นภาระของลูกๆที่จะต้องทำมาหาเลี้ยงชีพแทน หนักๆเข้า ลูกก็ไปแต่งงานแล้วก็แยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทาง คงหาเงินมาให้พ่อบ้างเป็นครั้งเป็นคราว อยู่มาวันหนึ่งเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิด ไฟไหม้บ้านหลังหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้ๆกันทุกคนต่างก็หนีไฟเอาตัวรอด ไม่มีใครนึกถึงหรือว่าสนใจจะไปนำเอานายกองที่เป็นอัมพาตอยู่ออกจากบ้านเลย เดชบุญชาวบ้านก็มีความสามัคคีกันก็ช่วยกันตักน้ำจากบ่อแล้วก็ช่วยกันดับไฟจนสงบ ไฟก็เลยไม่ได้ลุกลามไปยังหลังอื่นแต่ประการใด พอดับไฟสงบแล้วถึงได้มานึกถึงออกว่านายกองเนี่ยแกจะอยู่ยังไงของแกบนบ้านนั้น ส่วนนายกองเนี่ยด้วยความกลัวไฟสุดขีดคาดไม่ถึงว่าแกจะลงจากบ้านของแกได้ ต่อเมื่อได้ยินเสียงนายกองร้องเรียกอยู่กลางลานวัดที่อยู่ไม่ห่างไกลจากบ้านนักให้ช่วยหามขึ้นบ้านลูกๆและชาวบ้านก็เลยวิ่งมาช่วยกันให้นายกองขี่หลังแล้วก็ผลัดเปลี่ยนกันจนหามขึ้นบ้านได้สำเร็จ นายกองป่วยเป็นอัมพาตอยู่บ้านลำพังคนเดียวประมาณสามปีกว่าก็ถึงแก่กรรม บาปกรรมที่นายกองและนางน้ำผึ้งได้กระทำเอาไว้กับกบแย้กิ้งก่าที่หามาได้แล้วแล้วก็มัดเอวออกเร่ขาย จึงได้สนองกรรมในชาตินี้จนได้ ทีนี้ก็มาถึงอีกครอบครัวหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านของนายกอง นางทองมีเป็นหญิงม่ายสามีถึงแก่กรรมมาหลายปีแกก็เลี้ยงลูกรวมเจ็ดคน บางทีแกก็ซื้อกบซื้อแย้กิ้งก่าที่นางน้ำผึ้งภรรยานายกองเอาเอาไปขาย บางโอกาสก็ขอแบ่งปันกันเอาบ้างพอประทังความอยู่รอดของครอบครัว ทางครอบครัวในกองนางน้ำผึ้งก็แบ่งปันให้เพราะว่าเป็นญาติญาติไม่ห่างไกลกันไม่ใช่คนอื่น ทุกครั้งที่นางทองมีจะปรุงอาหาร อ่อมกบเนี่ยกรรมวิธีก็คือจะต้องเอากบเผาไฟเพื่อให้กบแข็งตัวซะก่อน ประกอบกับเป็นกรรมวิธีที่จะทำให้ความคาวของกบหมดไปก่อนถึงจะนำกบมาชำแหละเอาไส้พุงออกให้หมด แล้วก็นำล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็เอาศพเอากบมาสับเนี่ยเป็นชิ้นๆตำพริกเครื่องปรุงให้พร้อมหั่นใบชะพลูเสร็จแล้วก็นำลงหม้อดินพร้อมๆกันหมดทั้งเครื่องแกงแล้วก็กบตั้งไฟเพื่อคั่วเคล้าเข้ากัน เสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าคลุกเคล้าให้เข้ากันดีแล้ว หอมฉุยน่ารับประทานแล้วค่อยเติมน้ำลงไปจะมากหรือน้อยก็แล้วแต่ต้องการนะ นี่คือวิธีการทำอ่อมกบของนางทองมี กรรมวิธีที่นางทองมีทำกับกบ มันแปลกกว่าชาวบ้านอื่นก็ตรงที่มันแสนที่จะน่าเวทนาแสนทรมาน คือนางทองมีแกไม่ได้ฆ่าให้กบมันตายซะก่อนแกโยนกบทั้งเป็นๆนี่เข้ากองไฟตัวแล้วตัวเล่าตัวไหนที่มันดิ้นสมซานออกมาจากกองไฟ คือสมัยโน้นใช้ฟืนการใช้เตาถ่านก็ยังไม่มี แกจะจับโยนเข้าไปในกองไฟใหม่แล้วก็เอาดุ้นฟืนเนี่ยทับไว้ การทำอ่อมกบของแกจะทำอย่างนี้เสมอมาจนลูกๆอดสงสารสัตว์ไม่ได้ก็จะห้ามปรามสักเท่าไหร่นางทองมีก็ไม่ฟังเสียง แม้กระทั่งการก้อยแย้ ก้อยกิ้งก่าแกก็จะทำแบบเดียวกันคือเอาแย้เอากิ้งก่าทั้งพวงที่มัดติดกันไว้ ซึ่งซื้อมาจากนางน้ำผึ้งนั่นแหละนะแกจะโยนเข้ากองไฟจนมันตายแล้วก็จนจะสุกหรือว่าสุกดีแล้วก็นำมาชำแหละเอาไส้พุงออกให้หมดล้างน้ำแล้วก็เอามาสับให้ละเอียดโดยต้องสับมะม่วงปนเข้าไปพร้อมๆกันด้วย เมื่อเห็นว่าละเอียดดีแล้ว พริกป่นข้าวคั่วป่นน้ำปลาหรือว่าน้ำปลาร้านี่ก็เหยาะลงไปหอมเชียวอ่าเคล้าเข้ากันสะระแหน่โรยหน้าโอ้ยอร่อยอ่า นางทองมีจะทำบาปทำกรรมกับสัตว์สี่เท้าประเภทกบแย้กิ้งก่าเหล่านี้เป็นประจำเสมอมา โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงบาปกรรมแต่ประการใด บางครั้งชาวบ้านไปดักกบโดยใช้อีจู้อีจู้ก็ทำเป็นรูปแบบตะข้องนะครับ ก็จะได้กบในอีจู้ประมาณหลังละสิบถึงสามสิบตัว แกจะเหมาหมดทั้งหมดที่มีอยู่ในอีจู้นี่แหละอ่าตอนเย็นถึงจะส่งอีจู้คืนแก่เจ้าของเขา พอได้มาแล้วแกก็จะล้วงเอากบในอีจู้ออกมาหักขาแล้วก็โยนเข้าไปในกองไฟทีละตัวทีละตัว กบก็จะดิ้นกระเดวกระเดวในกองไฟตัวไหนแรงมากมันก็จะคลานออกมาจากกองไฟแสนจะน่าเวทนา เสร็จแล้วแกก็จับโยนเข้าไปใหม่เอาดุ้นฟืนทับลูกๆเห็นก็อดสงสารสัตว์ไม่ได้ขอร้องแม่ไม่ให้ทำอีกแกก็ไม่ฟังเสียง เมื่อกบครึ่งสุกครึ่งดิบประมาณไฟไหม้หนังกำพร้ามันลอกหน่อยๆแล้วก็นำออกมาชำแหละ เอาไส้พุงกบออกก็นำไปล้างน้ำดีแล้วก็เอามาประกอบพิธีการทำอ่อมกบอย่างที่ว่านี่ การเวลาล่วงเลยไปจนแก่อายุย่างเข้าห้าสิบห้าปี นางทองมีก็เริ่มมีอาการชาขาทั้งสองข้างเช่นเดียวกับรายในกองนางน้ำผึ้ง จนรักษาไม่หายแล้วก็เดินไปมาไม่ได้ ลูกๆก็ต้องเป็นภาระในเรื่องการถ่ายหนักถ่ายเบาต้องใช้กระโถนแทน สมัยโน้นการสร้างบ้านไม่จำเป็นต้องใช้ส้วมซึมแบบสมัยปัจจุบันก็ขุดหลุมกันข้างบ้านนั่นแหละเสร็จธุระแล้วก็ดินถมไม่งั้นก็เดินออกไปถ่ายทุกแถบป่าละเมาะนอกหมู่บ้าน เวลาผ่านไปประมาณเก้าหรือสิบปี ทางหมู่บ้านก็มีงานทำบุญประเพณีตามคุ้มต่างๆเรียกว่างานบุญคุ้ม มีการตักบาตรเลี้ยงพระตอนเย็นก็มีมหรสพเช่นหมอลำคู่หมอลำกลอนหรือว่าลิเกเป็นต้น นางทองมีแกเดินไปไหนมาไหนไม่ได้แกก็ให้ลูกๆหามไปหรือว่าขี่หลังลูกๆไปหนักๆเข้าก็ไม่มีใครพาไปแกก็เลยต้องเฝ้าบ้าน ก่อนที่ลูกๆจะไปเที่ยวชมมหรสพที่ว่า จะต้องจัดที่นอนหรือกางมุ้งให้แม่ให้เรียบร้อยเพื่อให้มีแสงสว่างก็วางตะเกียงไว้ข้างๆมุ้งเวลานางทองมีจะนอนจะได้ดับตะเกียงง่าย ลูกๆก็พาไปดูมหรสพกันแต่เพื่อไม่ประมาทก็เลยใส่กุญแจไว้ข้างนอกเพราะว่าเวลากลับจะได้ไม่ต้องให้แม่ลำบากมาเปิดประตูให้ ในขณะที่ทุกคนกำลังเพลิดเพลินกับการดูการละเล่นอยู่ในงานก็มีเสียงร้องตะโกนว่าไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้บ้านยีมี ชาวบ้านที่อยู่ใกล้กันประมาณสักสี่ห้าคนช่วยกันงัดประตูเอานางทองมีออกมาเพราะว่าไฟไหม้อยู่ในห้องแกแหละ จะมองเห็นควันไฟลอยออกมาตามช่องลมเท่านั้น ไม่มีเปลวแสดงให้เห็นว่าเป็นไฟไหม้เพราะว่ามีแต่ควันคลุ้งออกมา บ้านนางทองมีเป็นเรือนไม้สองชั้นนางทองมีนอนอยู่ชั้นบนบ้านใกล้ๆกันก็ตะโกนบอกต่อต่อกันไปว่าไฟไหม้บ้านนางทองมีส่วนมากผ่านๆมาดูแล้วมองไม่เห็นเปลวเพลิงว่ามีไฟก็เฉยๆหรือว่ากลับบ้านไปนึกว่าเป็นการโกหกหรือว่าล้อเล่น มีคนช่วยงัดประตูอยู่เพียงสองสามคนเท่านั้นซึ่งเป็นคราวเคราะห์กรรมของนางทองมีด้วยก็อาจจะเป็นได้ที่ดลบันดาลให้เป็นอย่างนั้น ฝ่ายลูกๆก็มัวแต่เพลินอยู่กับการดูลิเกมหรสพ พองัดประตูบ้านออกได้แล้วเปลวไฟก็ลุกพรึบขึ้นถึงฝ้าเพดานเพราะว่าไฟมันได้รับอากาศ นางทองมีมานอนขดอยู่ตรงประตูพอดีเข้าใจว่าแกพยายามจะเปิดประตูออกมาแต่ก็เปิดไม่ได้ ชาวบ้านก็เลยพากันลากตัวแกออกมาให้พ้นจากไฟแล้วก็ปิดประตูเข้าไว้เพื่อป้องกันไฟลุกลาม จากนั้นก็นำนางทองมีส่งสุขศาลา แต่พอออกเพียงพ้นบ้านเท่านั้นนางทองมีก็ถึงแก่กรรมซะแล้ว เมื่อมามองดูศพนางทองมีโอ้อนิจจาเอ้ยร่างกายผิวหนังที่ถูกไฟไหม้อยู่ตั้งนานนี่ไม่ผิดเพี้ยนกันเลยกับสภาพของกบหรือว่าแย้กิ้งก่าที่แกเคยทำบาปเอาไว้ บาปกรรมตามมาสนองนางทองมีในชาตินี้เป็นแน่แท้ทีเดียว ดังพุทธภาษิตที่ว่าไว้ว่ากัมมุนาวัตตีโลโกสัตว์โลกย่อมสนองแก่ผู้กระทำแห่งกรรมนั้นครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ เดี๋ยวก่อนจากกันวันนี้มีเรื่องบาปเรื่องกรรมจะเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องจริงเหตุการณ์จริงครับคุณสมพงษ์แกอยู่ที่บ้านจัดสรรแถวแถวเมืองนนท์เสร็จแล้วก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้คุณสมพงษ์ไม่สบายใจเป็นอย่างมากก็เพราะว่าบ้านที่อยู่ติดกับแกเนี่ยอ่า มีคนเข้ามาอยู่ใหม่ บ้านใหม่ที่ย้ายมานี่มีสมาชิกมาด้วยกันสี่คน อ่าแต่ว่าลูกๆของ คนที่ย้ายมาอยู่ใหม่ยังเล็กกว่าลูกของคุณสมพงษ์เยอะทุกคนยังเรียนหนังสืออยู่ แล้วก็อยู่ในวัยซุกซน แรกๆที่เขาย้ายเข้ามาอยู่ คุณสมพงษ์ก็ยังเดินไปทักทายเขาที่หน้าบ้านบอกว่ายินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ของหมู่บ้านหากต้องการความช่วยเหลืออะไรก็ขอให้บอกเพราะว่าคนในหมู่บ้านนี้ต่างคุ้นเคยกันดีทุกหลังคาเรือนเรียกว่าใครจะทำอะไรที่จะไปไหนมาไหนคนในหมู่บ้านก็ช่วยกันดูแลเป็นหูเป็นตากัน ถึงขนาดผู้หญิงสาวเดินในเวลาค่ำคืนก็ปลอดภัย ถ้าทางสมาชิกใหม่ของหมู่บ้านคนนี้ก็ดูจะพอใจสภาพแวดล้อมของที่นี่ หลังจากนั้น ก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้พบกันเท่าไหร่เพราะว่าพวกเขาต้องออกไปทำงานไปเรียนกันตั้งแต่เช้า กลางวันก็ปิดบ้านไว้ซึ่งก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร มีอยู่วันหนึ่งคุณสมพงษ์ไปตัดกิ่งต้นมะไฟที่มันกำลังจะแตกยอดไปหาบ้านเพื่อนบ้าน กลัวว่าเดี๋ยวกิ่งไม้จะไประหลังคา บ้านเพื่อนบ้านเขาระหว่างที่กำลังปีนบันไดขึ้นไปจะตัดกิ่งมะไฟ บังเอิญสายตาก็เหลือบไปเห็นกรงดักสัตว์ที่มีคนมาวางไว้บนหลังคา กรงนี้ถูกเล็งตรงมายังต้นมะไฟในกรงนั้นมีกล้วยคาอยู่ในกรงแสดงเป็นเจตนาของเจ้าของกรง ต้องการจะดักสัตว์ที่มา ที่บ้านของคุณสมพงษ์เนี่ยคุณสมพงษ์รู้สึกหงุดหงิดใจขึ้นมาทันที เจ้าของกรงจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเพื่อนบ้านรายใหม่นี่เอง เย็นวันนั้นหลังจากที่เตรียมอาหารเย็นสำหรับคนในบ้านเรียบร้อยแล้วคุณสมพงษ์ก็ออกมารดน้ำต้นไม้ ตั้งใจจะดักรอพบสมาชิกบ้านหลังใหม่ แล้วก็ได้พบเมื่อทั้งครอบครัวเขากลับมาพร้อมกัน สามีเขาเดินลงจากรถมาทีหลังคุณสมพงษ์ก็เอ่ยปากทักทายเขาอ่า เสร็จแล้วก็ถือโอกาสถามว่าเออเห็นมีกรงดักสัตว์อยู่บนหลังคาด้วยใช่ไหมครับ ท่าทางเขาตกใจแต่ก็พยักหน้าเออใช่ครับผมไม่ตั้งไว้เองอะ เออเห็นมีกระรอกกระแตหลายตัวตั้งใจว่าจะดักมาเลี้ยงในกรงให้ลูกดู เออคืออย่างนี้นะครับคนที่หมู่บ้านนี้เขาไม่ค่อยดักสัตว์กันหรอกนะครับเพราะว่าสัตว์พวกนี้มันจะมาอยู่ตามธรรมชาติอยู่แล้วผมว่าถ้าคุณอยากจะได้สัตว์เลี้ยงนี่ลองปลูกต้นไม้ไว้ในบ้านเยอะๆสิครับพวกสัตว์มันจะได้มา มากันเยอะเจ้าครับโอ้ยไม่ไหวหรอกพี่ปลูกต้นไม้ผมจะเอาเวลาที่ไหนมา เออคุณพี่ก็เห็นอยู่แล้วผมไม่มีเวลามากขนาดนั้นอ่ะ เออ แล้วถ้าหากว่าดักกระรอกกระแตได้แล้วคุณจะเลี้ยงยังไงล่ะครับ ก็ผมก็ใส่ไว้ในกรงเช้าก็เอาอาหารให้มันเย็นก็ให้มันแค่นี้ก็อยู่ได้แล้วนะครับ เออแล้วคุณไม่คิดว่ามันอยากจะไปกินอย่างอื่นบ้างเหรอหรืออยากจะไปเที่ยวที่ต้นไม้ต้นโน้นต้นนี้บ้างเลยอ่ะ อยู่กับเรานี่มันเฉานะครับดีไม่ดีอาจจะตายก็ได้โอ้ยก็คงไม่เป็นไรแล้วครับถ้าตายก็ดักใหม่ เออยังไงคุณพี่ครับเดี๋ยวขออนุญาตเขาไปอาบน้ำก่อนนะครับวันนี้เหนื่อยมาทั้งวันอยากจะอาบน้ำให้ชื่นใจสักหน่อย เขารีบตัดบทแล้วก็เดินเข้าบ้านไปก็ปล่อยให้ คุณสมพงษ์ยืนเซ่ออยู่อย่างนั้น จังหวะนั้นภรรยาคุณสมพงษ์คงจะแอบฟังอยู่ก็เดินเข้ามาพี่พี่จะไปว่าเขาก็ไม่ได้หรอกมันเป็นสิทธิ์ของเขานะ คุณสมพงษ์ได้ยินภรรยาพูดก็ยอมรับในความจริงแต่ว่าคนเราเนี่ยควรจะมีจิตสำนึกบ้าง หลังจากนั้นอีกสองสามวัน คุณสมพงษ์ก็ยังสังเกต แล้วก็ไม่เห็นว่าเขามีทีท่าจะนำกรงออกจากหลังคา จนกระทั่งเย็นวันหนึ่งคุณสมพงษ์กำลังรดน้ำต้นไม้ คนในบ้านนั้นกลับมาแล้วพอทุกคนเข้ามาในบ้านสักพักเสียงลูกชายเขาก็ดังขึ้นได้แล้วได้แล้วพ่อไม่รู้กระแล้วกระรอกหรือกระแตนะมันน่ารักจริงๆเลย พ่อไปเอามันลงมาเหอะ คุณสมพงษ์มองเข้าไปบนหลังคาบ้านเขาก็เห็นคนเป็นพ่อกำลังยกกรงลงมาข้างล่าง ก็รู้สึกสะท้อนใจอย่างบอกไม่ถูก ไม่รู้ว่าไอ้หัวจุกหรือว่าไอ้หลังลายที่ถูกดักได้อันนี้หมายถึงกระรอกคู่หนึ่งที่คุณสมพงษ์ตั้งชื่อเพราะว่าตัวหนึ่งขนบนหัวมันออกจะปุยๆส่วนอีกตัวหลังมันลายคล้ายๆใบโพ อ่ามันจะมาทุกวันในสองตัวเนี่ย เจ้าหัวจุกไอ้หลังลายเนี่ยอ่าแต่วันนี้ตัวใดตัวหนึ่งได้หมดอิสรภาพลงแล้ว คุณสมพงษ์ก็ได้แต่ทำใจเพราะไม่รู้จะทำยังไง ได้แต่เอาเรื่องนี้ไปพูดคุยที่ร้านกาแฟกลางหมู่บ้านและทุกๆคนก็ดูท่าทางไม่ค่อยพอใจสมาชิกบ้านหลังใหม่แค่อ่าสักเท่าไหร่นัก ยิ่งทุกคนรู้ว่าคุณสมพงษ์เป็นคนรักสัตว์อุตส่าห์ปลูกต้นไม้มากมายในบ้านก็เพื่อเจ้าพวกนี้มันมาเที่ยวเล่น เด็กๆในหมู่บ้านส่วนใหญ่รู้จักกระรอกกระแตกันเป็นอย่างดีและบ่อยครั้งที่เด็กๆจะพากันมาที่บ้านคุณสมพงษ์มาดูพวกมัน ก็จะถือโอกาสอธิบายให้พวกเด็กได้รู้จักกัน จากนั้นอีกไม่กี่วันตอนที่ คุณสมพงษ์กำลังกวาดใบไม้เสร็จแล้วกำลังจะนำไปเทที่ถังขยะ พอเปิดถังก็พบร่างเจ้าหัวจุกเจ้ากระรอกตัวที่ว่านั้นนอนเน่าอยู่ในถังนั่นแหละ คุณสมพงษ์รู้ได้ทันทีเลยว่าเจ้าหัวจุกตายแล้วเพราะฝีมือของเพื่อนบ้านนี้ ก็ได้แต่นึกภาวนาในใจให้มันไปสู่ที่ชอบที่ชอบแต่ชาติหน้ามีจริงก็ให้มันอย่าได้เกิดมาเป็นสัตว์ที่ต้องถูกดักไปขังจนตายอย่างนี้ ระยะหลังเนี่ยคุณสมพงษ์ไม่เคยพูดจากับคนบ้านนี้แล้วก็ดูเหมือนว่าคนในหมู่บ้านก็ไม่สนใจพูดคุยกับเขาด้วย จนกระทั่งวันหนึ่งวันนั้นเป็นวันหยุดคนในหมู่บ้านโดยเฉพาะคนที่อยู่ในวัยทำงานรวมทั้งเด็กๆก็ตื่นสาย แต่สำหรับคุณสมพงษ์เนี่ยตื่นแต่เช้าเป็นนิสัยตื่นขึ้นมาประมาณสักตีห้าครึ่งของทุกวัน พอจะเริ่มหุงข้าวและทำอาหารก็บังเอิญเห็นเปลวไฟลอดมาจากบ้านเพื่อนบ้านหลังใหม่สักพักก็ได้ยินเสียงคนร้องออกจากจากบ้านว่าไฟไหม้คุณสมพงษ์ก็รีบวิ่งขึ้นไปบนบ้านก็ปลุกทุกคนบอกบ้านข้างๆนี่ไฟไหม้ สัญชาตญาณอย่างนี้ทุกคนรู้ดีว่าจะต้องช่วยกันดับไฟ โดยที่ไม่ได้ไปคำนึงถึงสิ่งที่เขาทำให้เคยหงุดหงิดใจ พอคุณสมพงษ์ปลุกคนในบ้านแล้วก็ออกมาตะโกนกลางถนนให้เพื่อนบ้านหลังอื่นได้ยินพักเดียวทุกคนก็มาเตรียม ต่อท่อหาทางเข้าไปในบ้านหลังนั้นควันไฟมันเยอะมากและคุณสมพงษ์ก็ไม่รู้ว่าทุกคนในบ้านเป็นยังไง พอคนหนุ่มๆในหมู่บ้านพังประตูเข้าไปได้ก็รีบพาคนในบ้านออกมาสักพักหนึ่งรถดับเพลิงก็มาถึงแต่ยังมีเด็กติดอยู่ข้างในอีกคนนึง ทั้งรถดับเพลิงและผู้คนก็ช่วยกันอย่างเต็มที่เวลาผ่านไปได้สักชั่วโมงเสร็จเพลิงก็สงบ จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็รีบขึ้นไปบนบ้านเพื่อตรวจสอบแล้วคุณสมพงษ์ก็ถือโอกาสขึ้นไปดู ไปดูด้วย สมาชิกในบ้านที่มีอยู่สี่คนออกมาได้อย่างปลอดภัยสามคน ส่วนลูกชายคนเล็กของบ้านนั้นออกมาไม่ได้ คุณสมพงษ์เห็นสภาพของเด็กอยู่ในลักษณะหัวคาลูกกรงอยู่ก็รู้ทันทีว่าเขาพยายามจะลอดลูกกรงเหล็กดัดออกมาพยายามจะหนีไฟ แต่ก็ มัน ได้แค่หัวเท่านั้นส่วนลำตัวไม่สามารถจะลอดไปได้และเมื่อหัว เข้าไปแล้วจะดึงออกก็คงดึงไม่ได้ประกอบกับควันไฟที่มากมายเหลือเกินทำให้เขาขาดอากาศหายใจ คุณสมพงษ์สงสารชะตากรรมของเด็กคนนี้มากและเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนบ้านหลังนี้เพราะผลกรรมสถานเดียว เพราะผู้เป็นพ่อให้การสนับสนุนลูกในสิ่งที่ไม่ถูก ดักเจ้ากระรอกหัวจุกไปเลี้ยงแล้วก็ไม่เลี้ยงให้ดีเพราะไม่รู้จักธรรมชาติของมันมันก็ต้องตายอยู่ภายในกรงอย่างทรมาน และลูกของเขาก็ต้องตายอย่างทรมานในขณะที่หัวยังติดอยู่กับลูกกรงเหล็กดัดเลย เรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าก็แล้วแต่แต่สำหรับคุณสมพงษ์เนี่ยเชื่อว่ามันเป็นกฏแห่งกรรมที่เกิดจากการกระทำของผู้เป็นพ่อและลูกต้องมารับผลกรรมนี้ ครับเวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพเดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ